นี้ย่อยสลายมีข้างนะ
นี่เกรด A นะแม่นะเป็น sport T-shirt เลยพี่45กิโลมาดูงานการเกรด A พี่จ๋าเนาะ
นี่พี่ตัวแรกได้เสื้อบอลมาเลย
ไหนนิว
นี่อันนี้เป็นเสื้อบอลสเปอร์พี่
เออลดนะ
อุ้ยนี่สวยเป็นของไนกี้ด้วยนะ
ลดนะแม่วิ เออ
นี่อะไร
ตัวที่ 2สบาร์จ้ะ
อุ้ยเกรดเอทำถึง
NBA แม่จ๋า NBA มา
เกรดเอทำถึงมาก
พี่ดูเกรด A ป้ายนี้แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดสะอาดเนี่ยกล้ายืนยันเลยแม่งานเสียน้อยเปื้อนน้อยนี่กล้าพูดเลยพี่
ถูกต้องพี่ ใช่อ่ะอันนี้ได้ Golden Bear มาพี่นี่
หล่ออ่ะ เลิศเลิศ
รถ
เป็นรูปหมีปักอย่างนี้นะ
แล้วก็อาดิดาสมาพี่จ๋า
นี่แบรนด์มาพี่
อาดิดาสมา
อันนี้ใส่เป็นแฟชั่นได้ปะ
นี่พี่ดูจริงแล้วกลิ่นโคตรหอม
ไม่ต้องห่วงแบรนด์เยอะ
จริง
กลิ่นโคตรดี
จริงพี่อุ้ยอันนี้เป็นงานปักพี่ดูนี่โอ้โหสวยมากสวยมาก
จริงคือมันจะมีไปหมดแม่เสื้อกงเสื้อกล้ามแขนกุดมีไปคุณแม่จ๋านะนี่
ผ้าโคตรสะอาด อ่ะใช่พี่ อันนี้ใหม่ป้ายห้อยมาพี่นี่
จริง
สวย
สวยจริง
เลิศเลยเลยแม่จ๋า
อันนี้แค่ต้นกระสอบนะ
เนี่ยสกรีนมันแน่นๆพี่ดูนะดูไปเด้อ
นี่
เลิศนี่
อันนี้แลนเอ็นแม่จ๋าแลนเอ็นนะ
ป้ายนี้
ขาสั้นมีไหมคะขาสั้นหมดเกลี้ยงเลยแม่ป้ายนี้หมดเกลี้ยงเลยทั้งชายทั้งหญิงพี่จ๋าเนาะ
หมดเกลี้ยงเลยพี่ ใช่พี่อูขาสั้นขายดีมากพี่ป้ายนี้นะ
Under Armour แม่จ๋า
นี่
Under Armour มา
อูแต่บอกเลยว่าไซส์ดีเนาะพี่เต๋
พี่ดู เนี่ยอุตส่าห์จริงและกลิ่นโคตรหอมเขาซักมาแล้วอะเธอ
ไซส์ดีมากเลยอะ ถูกต้องพี่
ใช่
นี่อันนี้ก็จะมีบนคอปกไปด้วยเล็กน้อยได้ไหมเนาะ
นิดหน่อยพี่จ๋านะแต่ว่าเป็นผ้ากีฬาเลยนะเป็นผ้ากีฬาเลยแม่จ๋านี่
นิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะพี่ ถูกต้องพี่ อ่ะอันนี้นิวได้รีบอกป้ายห้อยมาพี่เนี่ยแบรนด์เยอะมากบอกเลยนะ
โคตรเลิศพี่ดู เนี่ย ฉ่ำๆพี่จ๋าอันนี้ยกก้อนตีไปประมาณกี่ตัวมิน แม่45กิโลแม่จ๋า350ตัวบวกลบ
เยอะมาก
เออ
พี่เยอะมากก็เล็กนะอันเนี้ย
แล้วแบรนด์ฉ่ำเดี๋ยวช่วยดูเยอะๆแม่จ๋าเพราะแบรนด์ได้เยอะมากอะไนกี้มาอีกพี่ดู
ถูกต้องพี่ นี่แบรนด์มาอีกแบรนด์มาอีก
ไนกี้มาอีกนะลด
สวยๆพี่
สวย
นี่
อันนี้ก็ขาแขนสั้นแขนยาวไปเลยนะแล้วก็ได้แขนกุดไปด้วยเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแขนสั้นเนาะ
ถูกต้องพี่จ๋า แม่แล้วคือได้หมดแม่จ๋านะตัวนี้คือผ้ากีฬาก็ใส่ทั่วไปแม่ใส่ออกแล้วก็ออกกำลังกายเป็นปกติอยู่แล้วแม่จ๋าบางคนใส่เป็นแฟชั่น
ใช่พี่
อ่ะได้
feel เสื้อทีมเสื้อเบสบอลอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ได้
นะจริงเออนะนี่เสื้อบงเสื้อบาสใส่ชิวๆได้เลยแม่จ๋า
ใส่เก๋ๆนะพี่เนาะ ใช่พี่
ได้หมดมาดูไปเดี๋ยวช่วยดูด้วยนะพี่นะอ่ะไนกี้มาอีกพี่ดู
ถูกต้องอันนี้ แบรนด์มาอีกพี่แบรนด์มาอีก
ไนกี้มาอีกเนี่ยใส่สบายทั่วไปเลยแม่ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดแม่
แบรนด์เยอะ ถูกต้องพี่นี่
ทำต่อไม่ยากซักอบจบแล้วผ้ากีฬาเนี่ยเวลามันเป็นคราบมันเป็นอะไรเงี้ยมันเปื้อนมามันสีมันไอ้คราบไม่ก็ติด
พี่คอปกก็สวยนะ ถ้าไม่ค่อยติดมันติดเพราะว่าผ้ามันจะลื่นๆนะพี่เนาะใช่พี่
นะ มันคลีนง่ายแต่ว่าตัวเนี้ยเปิดจากกระสอบมาก็ไม่ค่อยเจอน้องเนี่ยเนาะ
อาดิดาสพี่
อ่ะใช่คืองานสวยมากกระพือง่ายค่ะ
เออ
แล้วมันเยอะ
จริง
แบรนด์เยอะจริงพี่บอกเลยนะ
เปิดจากกระสอบมาก็ไม่ค่อยเจออยู่แล้วแม่จ๋าพวกงานเปื้อนพี่ดูอ่ะไนกี้มาอีกพี่ดูเนี่ยรถปะ
ถูกต้อง ไนกี้มาอีก อุ๊ยแบรนด์
ฉ่ำๆพึ่งผิวกระสอบพึ่งต้นกระสอบแม่จ๋าดูไป
จริงพี่ แล้วใหม่ป้ายห้อยไปหลายตัวเนาะ
ดูไปนะ จริงพี่
คือป้ายห้อยไปหลายตัวมากพี่
ดูนะ
นี่
โหและอันนี้แนะนำค่ะ
ฉ่ำมากฉ่ำมากนะนี่
เห็นไหมแม่แบบเรียกร้องถามกันมาเยอะ
สวย
ก็เลยจัดให้ค่ะ
นี่
ถูกต้องพี่
พี่ดูนะสวยมากมีคอปกแขนสั้นไหมคะมันจะมีเป็นคะแขนสั้นแขนยาวแม่จ๋านะแล้วก็จะมีเป็นแขนยาวล้วน
ไนกี้มา
oversize นะที่เป็นคอปกแม่
ใช่
นี่
มาเดี๋ยวดูกันต่อพี่สำหรับตัวนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามานะอันนี้เป็นเสื้อกีฬานะพี่เกรด
ถูกต้องพี่จ๋า
A เลยตัวนี้นะป้ายบูนะ
เลิศจริง สวยมากมาดูความสะอาดนี่ให้เลยแม่นะคะ
ถูกต้องพี่
คือเกรด A เนี่ยเกินเกรด A ป้ายอื่นมา
จริง
อ่ะใช่
ป้ายอื่นเนี่ยเกรด A มามันยังมีความปงความเปื้อนอะไรมาเราเคยเปิดไปหลายป้ายแม่จ๋าแต่ว่าป้ายเนี้ยเกรด
ใช่มีคราบเนาะ ใช่พี่
A คือ A จริงๆพี่
A จริงๆพี่แล้วก็ป้ายนี้เขาเด่นเรื่องไซส์ไซส์เขาจะออกดีมากนะ
จริงๆ ถูกต้องไหมจ๋า
ไซส์ดีไปเลยอะตัวเนี้ย
นี่ดูนะนี่นึกว่าเปิดงาน
นี่
oversize จริงนะไซส์ออกแบบว่า
<laughs> จริง
L ขึ้นเลยอะพี่จ๋า M นี่ถือว่าน้อยนะ
ใช่พี่ น้อยน้อย
ส่วนใหญ่จะเป็น L XL ขึ้นเลยพี่จ๋าตัวนี้เนาะพี่ดูรถ
ใช่ นี่ยังคัดได้เรื่อยๆนะตัวเนี้ยเพิ่งครึ่งกระสอบอยู่เลยพี่
นี่ จริงดูนะพี่บี้ยืดขาวยังไม่เข้าเลยแม่จ๋า
ใช่รอตู้นะอาทิตย์หน้าพี่นี่มาแบบว่าสองหน้าผิดได้นะ
นี่ ถูกต้องนะแม่ตัวนี้นะ
ความสว่างมาก
จริงขาวจั๊ว
350ตัวบวกลบพี่จ๋า45กิโลนะเสื้อกีฬาเกรด A แม่ดูเนี่ยป้ายห้อยมาเลยแม่ดูใหม่ป้ายห้อยมาเลยแม่จ๋านะนี่
อันนี้ก็ได้ไนกี้ป้ายห้อยมาพี่
ไนกี้มาเนี่ยดูโคตรจะตึงนะ
หล่อเนาะ จริง
แม่ตัวนี้แม่จ๋าเกรด A แม่เอาไปเลยในราคาก้อนละ 6,500 บาทพี่จ๋า
เธอ
เออ
ดีมาก
6,500 นะ
ราคาดีเพราะจำนวนตัวได้เยอะแม่ 6500เดี๋ยวหาได้เลยว่าตกเท่าไหร่
โยเน็กพี่ใช่ เดี๋ยวหารต้นทุนให้พี่
350 ตกตัว18 บาท
18 บาทโอ้โห
เสื้อกีฬา18 บาทแม่
แล้วเสื้อกีฬาเขาขายกันแพง
โคตรจะจึ้ง
แม่ได้ไนกี้อาดิดาสอันเดอร์อาร์เมอร์แชมเปี้ยนไปในตัวละ18
มากเลยนะ
บาทพี่บีนะอ่ะอันนี้ได้ฟิลล่าไปเนี่ยเธอทุน18
ถูกต้องพี่
บาทแม่จ๋า
อาดิดาสพี่
แม่รีดอย่างเดียวจบเลยพี่บี
ถูกต้องไม่ต้องทำอะไรเยอะ
แม่นำแม่รีดอย่างเดียวเลยจบพี่จ๋านะแม่ไปขายตัวหลักร้อยได้เลยพี่จ๋าอย่างอาดิดาสไนกี้เมื่อกี้เธอขายอย่างตัว
หอมอะ ถูกต้องพี่
ได้เลย
ได้เลย
200-300 จริงๆเลยนะ
แพงมาก
จริง แล้วผ้าสะอาดมากพี่บอกเลยนะ
มันโคตรสวยแล้วเนื้อผ้าใส่สบายอะ
จริงสวยมาก
ถูก
แม่
ใช่พี่
ต้องไหมจ๋านะไม่ว่องแขนสั้นมีรีวิวอยู่หน้าบ้านฟ้านะแม่นะมาดูได้เลยพี่จ๋าเนาะนี่
เนี่ย
สวยจึ้งเธอ
แล้วอันนี้มันไม่ต้องรอแบบว่ารอโอกาสขายพี่น้องมันคือมันขายทั้งปีเลยตัวเนี้ยขายได้เรื่อยๆเลยนะตัวเนี้ย
ถูกต้องได้หมด
โอ้โห
นี่
เนี่ยใส่ไปฟิตเนสไปวิ่งเนาะส่วนทาเอ้ย
ส่วนสาธารณะ
เออ
เฮ้ยบางตัวที่เป็นคอปกตีกลมตีกลมได้
นะ
ลิ้นไม่ไป
นี่แม่ใครจะเอานะแม่นะ6,500ก้อนนี้ส่งให้ฟรี
มันสวย
ถูกต้องพี่เหมือนเดิมนะก็รีวิวส่งฟรี
นะ ก้อนนี้ส่งฟรีให้เลยพี่จ๋าใครจะ
ถูกต้องพี่
F ได้อ่ะอันนี้ Under Armour มาพี่ดูเนี่ยแล้วแม่ดูใส่ดิ
นี่แบรนด์มาโอ้โห ใช้ดีเนาะ
ใส่โคตรดี
จริง
นี่
ใช้เยอะใช้ดีมาก
ใช่เขาไปขายน้องนิว
ยังไง
ยังไงพี่
แถวมันจะมีแถวช้างเผือก
ช้างเผือก
เขาแบบนี้เลยแขวนขายแบบยังไม่ได้รีดนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แขวนขายทุกตัวแม่หัวกลางหางคละกันเลยพี่เขาขายตัวละ60
อ่า
อุ้ยราคาดีนะ
ตัวละ60แม่นะแบบนี้เลยจริงๆพี่
น่าไปค้นเหมือนกันนะว่าไปอ่ะ
จริงคือบางคนเขาค้นมาใส่เองจริงๆอ่ะ
ใช่พี่อ่ะ A10 มา
ไนกี้มาแล้วแม่ได้ไปทุน18
เนี่ย
บาท
โหตัว60
แม่ตัวละ60บอกเลยกำไรมากนะอันนี้ขนาดแบบเขายังไม่ทำต่อนะเธอจริง
จริงพี่ ใช่ ยังไม่ใช่เป็นแบรนด์นี้ก็ซื้อแบบว่าไปใส่เล่นได้นะเพราะอย่างมือหนึ่งอ่ะโหราคาก็ค่อนข้างแรงพี่เนาะ
ใช่อย่างตัวเต๋จะเป็นคนชอบใส่เสื้อกีฬามาก
มันใส่สบาย
ใส่อยู่บ้านอะไรเงี้ยเธอจริง
มันใส่สบายเนาะ
Under Armour พี่
ใส่ออกไปข้างนอกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเธอมันดูแบบชิวๆเบาๆอะไรเงี้ยนะนี่
ใช่ไม่ต้องคิดเยอะอะพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยเธอนะได้เลยจะจบแม่นะตัวเดียวจบจริง
นี่ อ่ะไนกี้มาอีกพี่ไนกี้มาอีก
นี่ใครที่ขายอยู่โซนแบบว่าคนทำงานแบบนี้คนทำงานชอบใส่แขนยาวกันนงกันแดดได้
ใหม่จริงๆ
อ่ะได้
อ่ะ
อะไรเงี้ยเธอนะแล้วมันระบายอากาศดีแม่นะได้เหมือนกันว่าโซนที่แบบว่ามีคนออกกำลังกายเยอะเธอ
ถูกต้องพี่ ใส่แล้วมันไม่ร้อนอกเนาะ ใช่ใช่
ได้เหมือนกันนะ
ได้เนาะเอาไปขายพี่
เนี่ยพี่ดูโคตรเท่สบายนะแขนกุดแบบนี้เธอ
นี่
ชอบฉันชอบใส่แขนกุดมากคือใส่สบาย
ใช่ไหมมันใส่สบายจริงแขนกุดอ่ะมันไม่ร้อนนะพี่เนาะ
นี่
อันนี้ Under ปะใช่ไหม
แบรนด์ปะ มันตีอันนี้ Under Armour มาไหมจ๊ะแต่ว่า
เป็นเสื้อบาสนะ
น่าจะมีป้ายข้างๆเอาแม่ไปเช็คเอาเดอร์นะ
ใช่
Under Armour แม่จ๋านี่ใครจะเอานะ6,500ก้อนนี้ส่งฟรีเลย
ถูกต้องพี่ ใช่แล้วแบรนด์ฝั่ง US อ่ะพี่เขาค่อนข้างเชื่อถือได้นะพี่เนาะ
อ่ะใช่
Under Armour เลยแม่จ๋า
ไม่ค่อยแกงเท่าไหร่พี่บอกเลย
US ไม่ค่อยมีงานแกงมาแม่จ๋า
ใช่ใช่พี่นี่ ยังได้เรื่อยๆเลยพี่ตัวนี้นะ
นี่ แม่แล้วก็ได้ไนกี้มาอีกจ้ะ
ไนกี้มาอีกโอ้โห
ไนกี้มาอีกพี่ดูโคตรรถบอกเลยแม่
แบรนด์ฉ่ำจริงๆนะ บอกเลยราคานี้ซื้อคุณภาพแล้วก็ได้แบรนด์ไปฉ่ำมากพี่
เสียงแตกแล้วชนะ
ใช่พี่พี่จะขับไปเป็นเหมือนเดิมไหม
แต่จริงเพลงแต่ สวยเธอ
เสียงแตกไง
แตกหนุ่มเหรอยืด
แต่ขาว
นี่
ขอบมีไหมจ๊ะ
ยืดขอบยังไม่เข้าเลยแม่จ๋านะ
ใช่พี่ต้องรอนะรอตู้ลงนะพี่
อุ้ยเธอ
นี่อ่ะไนกี้มาอีกพี่
โอ้โหเลิศ
Umbro มาพี่จ๋า
ป้า พี่แบรนด์เยอะมากพี่จัดได้จัดนะ
Umbro มา จัดได้เลยพี่
ก็รีวิว 6,500 พี่ก็รีวิวส่งให้ฟรีเลยจัดได้จัดนะพี่
เนี่ยอันนี้มันแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรวะอเมริกันฟุตบอล
ใช่ใช่ใช่ที่มันจะไหลมันจะยกหน่อย
อะไรเงี้ยเธอรักบี้อะไรเงี้ยนะเนี่ย Under Armour พี่ดู
ใส่เป็นแฟชั่นได้นะพี่
อันนี้ได้ราคาบอกเลยจริงๆพี่
จริงแพงพี่แพงเสื้อพวกนี้แพงพี่
นี่ เอาเด้อเอาเด้อเสื้อกีฬานะจ๊ะพี่จ๋า
ถูกต้องพี่
จัดได้เลยแม่
แล้วไอ้ตัวแรกที่เราได้ไปเสื้อบอลอ่ะเสื้อบอลอ่ะพี่มือหนึ่งนี่ขายอยู่ 2,000 กว่านะ
จริง
2,000ใช่ใช่
จริงๆเลยนะเสื้อบอลอ่ะมือหนึ่งประมาณนั้นเลยเธอถ้าซื้อตามช็อปอ่ะจริงๆ
เป็นเกรดแบบนี้เลย ใช่พี่ แล้วเป็นเกรดแฟนบอลด้วยนะถ้าเป็นเกรดแบบว่าสกรีนชื่อนักเตะนี่แพงอีกนะ
ไนกี้มาพี่จ๋าไนกี้มาพี่ดูนะใครจะเอานะจัดได้จัดเลยพี่ใครอยากได้ก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวมาหรือว่าแม่อยากได้ก้อนใหม่พี่จ๋าก้อนใหม่รหัส
ถูกต้องพี่ นี่
BU64 พี่ น้องนิวดูตัวนี้โคตรเดือด
อุ้ ยเดือดมากพี่
ลายโคตรเดือดนะ
ลายโอ้โหเดือดจริงไม่เป็นงานปักเลยปะเอ้ยงานปักนะพี่
เหมือนเป็นเสื้อทีมพี่จ๋านะเหมือนเป็นเสื้อทีมใครรู้จักบอกได้นะ
สวยมากลายไฟอ่ะ
อันนั้นไอ้ฮอกกี้อ่ะเสื้อฮอกกี้
อ๋อ ไอที่มันตีน้ำแข็งมาใช่ไหม
นี่ใช่ได้ที่มันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยนะตีน้ำแข็งด้วยนี่
นั่นแหละ ภาษาบ้านๆใช่พี่
งานเด็กป้ายโกดยังไม่ได้ไลฟ์เลยแม่จ๋านะ แม่ไปดูย้อนหลังได้นะถ้าแม่หารีวิวไม่เจออะไรเงี้ยขอให้ไปดูได้พี่แบบอย่าดูรวมบางเด็กป้ายโกดค่ะดูรวมกันหนาวเด็กป้ายโกดแม่หาได้เลยนะจ๊ะ
ทักหามิน ถูกต้องพี่
นี่
นี่อันนี้ยังได้ลุ้นอีกนะยังได้เรื่อยๆเลยพี่ตัวนี้
บอกแล้วว่าโชว์ละเอียดจริงแม่ 350ตัวบวกลบ
โอ้
ตัวนี้เก๋อ่ะเก๋
วิอันนี้แบบ วิอันนี้ขายแพงนะมือหนึ่งอ่ะพี่
feel เสื้อซอฟบอลนะนี่
ไม่เห็นตัวนี้แป๊บ
เลิศนะสวยมากพี่ดูเนี่ย
นี่ปะ
พี่บอกว่าพวก เบสบอลอะไรอย่างเงี้ยเธอนะ
อ่
แนวนั้นมีเห็นไหมเนี่ยคือหนึ่งก้อนมีครบจบแม่จ๋านะมีครบจบเลยพี่
อ่ะ อันนี้ได้ไนกี้มาอีกพี่อุ้ยไนกี้อาดิดาสนี่ได้ไปเยอะมากเลยนะได้ไปโคตรเยอะเลยพี่ตัวนี้
อันนี้ก็แบรนด์กีฬา แบรนด์กีฬาแม่จ๋านะนี่เลิศ
นี่ คัดได้เรื่อยๆพี่ตัวนี้ยังได้อีก
ดูกันไปต่อนะจ๊ะ
อุ้ยนี่
สวยด้วยเก๋เธอใส่
ใส่แบบชิวๆเนาะ
โจฉ่ำจริง
แบบแฟชั่น
เออ
โจฉ่ำจริงนะอุ้ยโคตรเท่โอ้โห
วิ อันนี้เป็นเสื้อทีมฟุตบอลพี่เต๋
ยังไงน้องนิวทีมอะไรจ๊ะ
บาเยิร์นพี่อันนี้บาเยิร์นมิวนิกโคกับอาดิดาสโอ้แล้วไซส์ดีมากพี่
แบรนด์อาดิดาสเป็นเสื้อทีมแม่จ๋านะ
ป้ายห้อยมาเลย
ถูกต้องพี่ดูนะไซส์ดีพี่ดูไซส์ดีมากนะจะได้จัดนะ
ไซส์โคตรดีเลย
นี่เธอสวย
หัวฉ่ำมากเธอ
สวยมากพี่นี่
นี่เนี่ยนานๆนี้จะได้มาทำรีวิวแล้วแม่บอกเลยงานเนี้ยเธอนะ
จริงพี่
พี่ตัวนี้เก๋ว้ายเก๋อีกแล้ว
อันนี้ได้ Under Armour มาอีกพี่
นี่
จึง
เนี่ยสวยมากเป็นงานปักมาพี่ดูเป็นงานปักมาพี่จ๋านะเลิศโคตรเดือด
คัดมันมากอะพี่ อันนี้บอกเลยนะราคาอาจจะดูแรงแต่พอหารต้นทุนออกมาพี่ตกตัว18 บาท
จริงเธอ
ถือว่าไม่แรงเลยนะ
เจอเสื้อกีฬา18 บาทคือโคตรถูกจริงแม่จ๋านะหัวแม่ไปขายเลยพี่ตัวละแบบหลัก200-300อ่ะงานแบรนด์อ่ะงานแบรนด์200-300เลยแม่จ๋ากลางๆหน่อยตัวละ 80 80อะไรเงี้ยเธอนะ
จริงโอ้พี่ ได้เลยได้เลย ถูกต้องพี่ ใช่
ห่างๆเลยแม่ไปขายตัว35 39
ได้เลย 50
ได้
จริงเธอ
ก็ยังมีคนซื้อนะห่างๆอ่ะบอกเลย
จริงแม่จ๋าจริงเธอเนี่ยนะนี่
นี่
พี่ตัวนี้45กิโล350ตัวบวกลบพี่6,500พี่จ๋าเนาะเกรด
ใช่
A นะเสื้อกีฬาเกรด A ก็แม่จ๋านะเนี่ยป้ายห้อยมาเลย
ถูกต้อง นี่
ป้ายห้อยมาเลยแม่จ๋า
A ของเขาก็คือ A จริงๆเลยนะพี่นะ
แบรนด์ได้ไปจุกพี่ได้ฟิวเสื้อบอลเสื้อบาสไปเสื้อเบสบอลมีไป
ใช่พี่ ถูกต้องถูกต้องพี่แบบโอ้โหตัวเปื้อนๆแบบเห็นหนักๆนี่แทบไม่เจอเลยนะยังไม่เจอเลย
รีวิวส่งให้ฟรีนะก้อนนี้6,500ส่งฟรีแม่
จัดได้จัดนะพี่
เฮ้ยเสียงไปเลยวะนี่
ต้องล้างคอสักหน่อยแล้วพี่
จริงนะเดี๋ยวกลับไปล้างคอกัน
เออ
สวยเธอเนี่ยแล้วผ้าสะอาดจริงแม่เอาไปซักออกล็อกขายแล้วต้องดูล็อก
อ่ะโอ้ใช่พี่ตั้งแต่นั้นเลย
เลิศ ดูบอกเลย
เออ
เนี่ยฉันชอบมากแล้วผ้าโคตรใหม่สัมผัสผ้าเขาคือแบบผ้ามันไม่เก่าเก็บอะเธอ
ถูกต้องพี่อ่ะอันนี้ได้ Under Armour มาอีกพี่ไอพี่เข้ามานะตัวนี้ยังว่างอยู่นะพี่
จึง ถูกต้องค่ะ นี่มาเฮ้ยเธอผ้าใหม่จริง
ถูกต้องพี่ทำต่อง่ายนะพี่แนนเนาะ
โอ้ จริงเธอแม่เอาไปแยก
คัดได้เรื่อยๆเลย
feel แบบแขนสั้นกับแขนยาวก็ได้นะเธอ
ได้เลยได้เลยแต่นี่แขนสั้นไปเยอะอยู่เนาะแขนสั้นนี่เขาก็นิยมใส่กันนะพี่เนาะใส่ง่ายพี่ตัวนี้
อ่ะใช่นี่ จริงเธอ เนี่ยใส่สบายแม่อย่างที่บอกมือหนึ่งผ้ากีฬาแบบนี้ค่อนข้างราคาสูงเลย